รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทักทายกับสายลม ยิ้มชื่นชมดอกไม้บาน เหมือนความจริงกับความฝัน
โอ้ตอนนี้มาถึง
ใกล้แก่ใจ
บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ เราจะไปดูว่าผู้ใหญ่อยู่บ้านหรือเปล่า
ทิ้งเมืองที่ร้อนรน
ผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่ครับ
ทิ้งผู้คนที่ร้อ
อยู่หรือเปล่าครับ โอ้
นใจ
ไม่ไม่อยู่ครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านดงป่าสักหมู่สามค่ะ บ้านได้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เรามาสัมภาษณ์คุณแม่ค่ะ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกัน
อ๋อ การใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับใครเพื่อนๆสงสัย ตอนนี้เราอยู่กับคุณแม่ตุมมานะคะ
มา
ทายะนาค่ะ คุณแม่สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ ก็โครงการนี้คุณแม่เริ่มมานานหรือยังคะ
นานแล้วเจ้า
นานแล้วนี่ต้องประมาณกี่ปีอะ
ก็ประมาณห้าปีมาเนี่ยเจ้า
อ๋อประมาณห้าปี แล้วคิดทำเองเลยเหรอคะ
เจ้า
หรือว่ายังไงคะ
มันโครงการนี้ก็มีที่มาที่ไปเนาะ แต่ก่อนนี่เจ้าบ้านเราก็ทำสวนทำหยังเงี้ย ปลูกผักกินเงี้ย แต่ใจสารเคมี คือมันมีโครงการของ สปสชเนาะ
ค่ะ
เออ ของอบต.บ้านด้ายเปิ้นมีงบประมาณส่วนหนึ่งให้ตรวจสารเคมีในเลือด ในกระแสเลือด
อืม
เราก็มาตรวจคนในหมู่บ้าน
เป็นจะได้แล้วคน
เออปรากฏว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ที่มีสารเคมีตกค้างในกระแสเลือด
โอ้
จากหั้นมาเราก็ปิกมาอู้กัน ประชุมกันในหมู่บ้านเนาะ เราก็ว่าเราควรจะลดสารเคมีเหี่ยมห้องนี่นะ ที่เราปลูกผักปลูกไม้กินกันนี่ เราควรจะปลูกไว้กินเองในครัวเรือน เราจะได้รู้ว่าเราบ่ได้พ่นยาพ่นหยังนี่นะ เราเก็บกินปลอดภัย
เจ้า
ตั้งหั้นมาเราก็ทำกันมา ที่แรกๆก็บ่ได้ทำหมดหมู่บ้านอะ เน้นสามสิบครัวเรือนเป้าหมายคือผู้นำก่อน
อ๋อเป้าหมาย
เน้นผู้นำก่อน
ค่ะ
เอาผู้นำ
เจ้า
อปพล อสม พวกอ นำหน้าทั้งหลายเนี่ย
อ๋อ
เออ อาสาสมัครทั้งหลายเนี่ย
เขา
แล้วก็ปหลวงผู้ช่วยอบต.นี่นะ สมาชิกอบต.
เจ้า
แล้วก็เอากรรมการหมู่บ้านเข้าร่วมประมาณสามสิบหลังคา แล้วก็เขาเจ้าบ้านก็หันว่าดีอะเนาะ เขาก็เจิญมาร่วมโครงการแหม เข้ามาร่วมโครงการ พอดีปลายปีห้าสี่เนี่ย ทางศูนย์จักรพันธ์เพ็ญศิริ เปิ้นก็มีโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองเนี่ย เป็นโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพ
เขาก็
ค่ะ
กะเออ
เขาก็ ต่อเชื่อมกันได้นะเจ้าเนาะ
ต่อเชื่อมกันมาเลย แล้วก็ตั้งเปิ้น เปิ้นก็มีเมล็ดพันธุ์ผักอย่างเงี้ย มาฮื้อผักพื้นบ้านอย่างเงี้ยนะ เปิ้นก็มาสนับสนุนให้เราปลูกกัน แล้วก็ต่อมามันดี ดีเนาะเปิ้นก็มีแหมโครงการเข้ามา บ้านนี้ เอ้ยซอยนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน
อื
อันนั้นนี่เออในซอกในซอยอย่างเข้าไปหมดกำนั้นนี่กระจายทั่วหมู่บ้านละเกือบเต็มร้อยละประเดี๋ยวนี้นะเกือบจะเต็มร้อย
ม จ้ะ แล้วแล้วก่อนในหมู่บ้านนี่มีฟาร์มอย่างก็จะแบบเป็น
ฟาร์ม
เป็น
โครงการค่ะ
โครงการเป็นแก๊สเป็นหยังเนี่ย
เออเป็นโครงการกะโครงการนี้ก็ของเราก็โครงการใจพลังงานทดแทนเนาะก็เป็นแก๊สชีวภาพเนี่ยเจ้าของแก๊สขี้หมูอะ
จ้ะ อ๋อ
เป็นมูลหมูเนาะเออ
แล้วตอนนี้ครอบครัวตังหมู่บ้านครอบครัวนี่เป็นมีเหมือนกับยกระดับความเป็นอยู่นักก็เจ้าหลังจากที่ได้
เสร็จ หนักอยู่เจ้า
ใจเศรษฐกิจพอเพียงช่วย
เออ ประเดี๋ยวนี้เจ้าบ้านก็คือมีรายได้เสริมเข้ามาตลอดทั้งปีอะจากการปลูกหนึ่งก็ปลูกผักเนาะสองก็ผลิตเมล็ดพันธุ์ขายเนาะผลิตเมล็ดพันธุ์ส่งศูนย์เปิ้นอย่างฟักทองอย่างเงี้ยเปิ้นเอามาให้ปลูกเราก็เก็บเมล็ดพันธุ์ขายที่เหลือเนื้อมันอย่างเงี้ยก็เราก็ฮื้อหมู่แม่บ้านแปรรูปอย่างเงี้ยมันจะมีรายได้เสริมเข้ามาตลอดหลังจากที่ว่าเราเยียะนาแล้วอะมันจะมีหลายโครงการเนาะบ้านนี้นะ
เดี๋ยวเราก็จะไปดูโรงแก๊สเนาะเจ้าเนาะแล้วก็
เจ้า
สวนผัก
สวนผัก
จ้ะ
แล้วก็เนี่ยอย่างว่าพอเขาย่าไข่เค็ม
เออ
จ้ะ
เขาอะเนี่ย
วิธีการทำไข่เค็ม
ดูไข่เค็ม จ้ะเดี๋ยวก็
ไข่เค็มพอกดิน
ไปดูกันเลยค่ะ
ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ่อแก๊สกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะว่าเขาผลิตแก๊สกันยังไงค่ะ
ตามมาเลย
ครับ ไปกันเลยครับผม
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ่อแก๊สกันแล้วนะคะ มาอยู่กับคุณลุงค่ะ เราก็จะมาดูขบวนการการผลิตแก๊สกันนะคะ
เริ่มต้น
เจ้า
นะครับ เริ่มต้นนะครับ การที่ว่าจะมาทำบ่อแก๊สตรงนี้นะครับ คือหนึ่งมีฟาร์มหมูอยู่ในหมู่บ้าน
อ๋อมีอยู่แล้ว
นะครับ เป็นเลี้ยงหมู
เจ้า
ปัญหามันเกิดขึ้นคือหนึ่งกินเหม็น
อืม
สองแมลงวันเยอะนะครับ ชาวบ้านบน
จะเป็น จะเป็นพาหะของโลกแค่นั้น
เดือดร้อน ครับ เพราะฉะนั้นก็ลุงเนี่ยเป็นรองนายกนะครับ
เจ้า
ก็ได้มาศึกษาข้อมูลและไปปากันไปศึกษาดูงานที่เชียงใหม่
ทำไม
ครับนำเรื่องเข้ามาประชุมปรึกษาหารือกัน
สร้างบ่อนี่ใช้งบประมาณตอนไหน
นะครับ ประมาณสามแสนครับ ครับ
อันนี้ก็แค่บ่อแก๊สนะเจ้า
ครับสามแสนนะครับสามแสนปลายมันนะนะ
ไปครับ
อืมเออปลายน้อยๆเนี่ยครับ
จ้ะ
แล้วหลังจากนั้นนะครับ สร้างบ่อแก๊สเสร็จนะครับบ่มีท่อ
อืมไม่ท่ออ๋อ
มีท่อเมนมีท่อแก๊ส
ต้องใจท่อท่อซีพีนี่ก็จะท่อท่อ
ท่อ ท่อซีพีนะครับ
อ๋อ ไปต่อ
พี วีซี
ครับพี
พีซี
วี ซีนะครับ
โอ้ท่อ พี พี ว่ะ
<laughs> ท่อพี
ต่อ
วี ซี เดินไปถึงในหมู่บ้านนะครับและนะครับ
แล้วก็อันนี้เป็นกลุ่มสมาชิกก็จะติญากันนี้
อันนี้ต้องจ้างมันมีผู้รับเหมาทำ
อ๋อผู้รับเหมาทำเอง
อ่า
แล้วสมาชิกในกลุ่มของนี่มีทั้งหมดกี่คนประมาณกี่ครัวเรือน
เจ็ดสิบห้าคนเจ็ดสิบห้าครัวเรือนนะครับ
อ๋อ
เราตั้งได้มากี่ปีแล้วครับ
ก่อตั้งมาเมื่อปีเปิดปีสี่เก้า
สี่เก้ากับ
เออสี่สี่หกนะครับปีสี่หกเปิดปีสี่หกนะครับ
Okay.
สองกว่าปี
อ่าได้สิบกว่าปี ลักษณะของการมีบ่อแก๊สนี่ก็ต้องมีสมาชิก
จ้ะ
ต้องทำเป็นกลุ่มนะครับกลุ่มผู้ใช้แก๊สชีวภาพ
อืม
บ้านดงวสักหมู่สามตำบลบ้านได้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลเนี่ยบ่มีค่าตอบแทน
อืม
นะครับ
สมัครใจ
ส่วนมากจะเป็นผู้นำนะครับ
จ้ะ
ผู้ที่ว่ามีค่าตอบแทนด้านทางท้องที่ท้องถิ่น
อยู่แล้วไอ้นะครับ
นะครับ
อ๋อมีอยู่
นี่
อ่ามันมีค่าตอบแทนอยู่ละนะครับแล้วมีสมาชิกอบตนะครับสองท่านมาเป็นกรรมการ
แล้ว
มีปหลวงมีผู้ช่วยนะครับข้อมูลนี่มีค่าตอบแทนอยู่ละเป็นจิตอาสาอยู่ละนะครับ
จ้ะ
เป็นคนช่วยพี่น้องชาวบ้านนะครับ
อืม
นะครับ ตรงนี้คือยังครับนี่
ตรงนี้คือบ่อมักนะครับบ่อมักแก๊สนะครับ ถ้ามันมีแก๊สนะครับ ถ้ามันหัวนะครับ ลักษณะนี้มันหัวนะครับ
อืมมีฟองออกนี่ครับเนาะ
แก๊สมันดัน มันดันขึ้นนะครับ
อ๋อ อ๋อที่เป็นอันนี้เนี่ยเหรอจ้ะเนาะ
ครับ นี่มันมันมันรั่ว
เอาแล้วก็ อันนี้เป็น
เป็นโดมใหญ่
เป็นอยู่อยู่หลุมพุ่นแล้ว
อ๋อความกว้างมัน
ครับ
แล้วก็ขี้หมูหั่นกับไหลหั่นมา
นี่แหละเปิ่นเปิ่นเปิ่นเอาใส่ไอ้ล่อเข็นมามามาเทตรงนี้แล้วก็
เข้านี่เลย มาเทนี่แล้วมันก็ไหลมา
ปล่อยมันไหลลงมานะครับ
จ้ะ ไหลมาเสร็จ
ไหลลงมามามักทีนี้
จ้ะ
เป็นแก๊สนี้แล้วเขาก็เดินตามท่อเนี่ย
ไปปุ่น
ส่งไปคือปีน้องชาวบ้านได้ใหญ่
จ้ะแล้วก็ต่อมาห้า
นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ขี้หมูมันมักแล้วเนาะมักแล้วแต่มันมันบอกมีแก๊สแล้วเขาก็ปล่อยทิ้งตรงนี้นะครับ
จ้ะ ตอนนี้คือ
ตรงนี้บ่อแก๊สขี้หมูที่มันหมดละมันบอกมีแก๊สละ
จ้ะ
นะครับ นี่เอาดึงมันจะไหลออกเอง
อ่าเอาลงได้เลยก็จ้ะเอาแล้วสองบอนี่เหรอ
นะครับ นะครับ
สองบอ
สองบ่อนี่คือบ่อน้ำล้นบ่อน้ำถ้าแก๊สดันขึ้นดันขึ้นน่ะน้ำมันก็จะออกมาติ๊กๆมันก็จะล้นลงมาตรงนี้
อ๋อ ก็คือของเสียเหมือนกันที่เขาต้องการเหมือนกัน
นะครับ ของเสียน้ำน้ำนี่เป็นน้ำมักอย่างดีเลยนะเอาไปหดต้นไม้ได้สบายเลย
อืม
นะครับ ถ้าหดนักก็ตายเค็ม
<laughs> แม่น
<laughs> นะครับ
เก็บ
เออ
เอามองงามเนี่ยเหรอ
เออตรงนี้เขาก็ปล่อยมันทิ้งลงมาอยู่ในในล็อกในแปลงนี่นะครับ
จ้ะ
เสร็จแล้วพอมันแห้งมันมันมาแล้วเขาก็ไปตาก
อ๋ออันนี้ก็แปลงเป็นร่องเป็นร่องให้เราใครให้เข้าตั้งใดเขาก็เปิด
เออ
เนี่ยนะเจ้าเนาะ
ตรงนี้เขาก็ล็อกไว้เอาไปทางนี้กับปิดทางนี้เอามาทางนี้กับปิดทางนั้น
อืม
เปิดเป็นท่อเป็นเป็นเป็นช่องเป็นช่อง มันมันมาเลยเสร็จแล้วเขาก็เอากลุ่มสมาชิกเนี่ย มาช่วยกันตักแล้วไปตาก
ช่วยกันตัก
ยังสองบ่อนี่ใจได้เลยนะครับ เอาไปตากได้เลยครับ
เอาไปตากได้เลยครับเอาไปตากเปิ่นจะเอาไปใส่ต้นไม้แล้วเป็นปุ๋ยละ นะครับ อันนี้มีกะเอาไปตรวจสอบถึง ธาตุอาหารสารอาหารนะครับ ของกระทรวงเกษตรอะไรอย่างเงี้ยนะ จำไม่ได้เปิดรับรองละนะครับ และอันนี้นี่หมดต้องไปมากละ ไปทำเป็นปุ๋ยได้เลย
ครบห้าหมู่แน่นอน
มีสารอาหารครบห้าโมงครับ
ถึงถึงมูซีนะ
หมู่สี่ก็หักเลยเจ้า ก็วันนี้ก็ได้ความรู้มากเลยเกี่ยวกับการใช้แก๊สนะคะก็ตั้งแต่กระบวนการผลิต ตั้งแต่เอาขี้หมูลงมา ตั้งแต่มีแก๊สส่งแก๊สไปตามบ้านแล้วก็เอามาตากแห้ง วันนี้ก็ขอบคุณพ่อสมพงษ์มากเลยนะคะที่ให้ความรู้ขอบคุณค่ะ
ครับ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 
แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูโครงการปลูกผักปลอดภัย
อ่า
ตีหน้าโฮงแพ็กผัก
อ๋อเจ้า
เดี๋ยวเขาก็หลวดพอโฮงแพ็กเลยเนาะ
เจ้า
อ๋อชัดดี
ตามกันไปเลยค่ะ
ครับไปเลยครับ
อืม
โดดรับก็
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โครงการปลูกผักปลอดภัยแล้วค่ะ ดู ลุ่มลื่นชมชื่น
ปลูกผักหลายชนิดมากเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าข้างในเขาปลูกผักอะไรกันบ้างค่ะ
นะตามมาเลย
แปลงแรกนี่ก็จะเป็นฟักทอง
อ๋ออันนี้ประฟัง
พันธุ์คางคก
อ๋อกิน
เออ
กินนุ้ยนี่เนาะ
ทางครบอันนี้
อันนี้ อันนี้อายุยังไม่ถึงเดือนเลยนะ นี่ปลูกได้
ลูกมันจะมีน้ำหนักสิบโลขึ้นอีกอ่ะ
ประมาณ สิบกว่าวันเนี่ย
เออ
อันนี้เป็นพันธุ์จากในศูนย์จักรพันธ์เพ็ญศิริ
เขามาหือ
เปิ่นเอามาฮื้อผลิตเมล็ดพันธุ์ส่งศูนย์
นี่เป็นเมล็ดพันธุ์ส่งศูนย์
คือเราจะเอาเมล็ดพันธุ์มันไปส่งที่ศูนย์แล้วก็เนื้อมันก็เอาแปรรูป เอาทำเป็นข้าวเกรียบเนี่ย
ฟันมาใหม่
ถ้ามันมีผลผลิตออกมาแล้วนี่ผลผลิตไปอยู่ที่ไหนครับเนี่ยเอาแบ่งคนในสมาชิกก็ว่าจะได้
ที่แม่ว่า ที่ว่า ที่ว่าโอโต้ไปสั่งย่างก่อนเปิดเอาถุงมาแทนไง
มีตั้งศูนย์เจ้าหน้าที่ศูนย์ออกมารับซื้อ อันนี้ส่งศูนย์จักรพันธ์
โลกี่บาท
อันนี้คือผลิตเมล็ดพันธุ์เนาะ
เมล็ดพันธุ์
อันมันมีหลายโครงการเนาะ
จะกิโลสี่ร้อย
โครงการ
โลสี่ร้อย
อ๋ออ๋อเม็ดโล
ผักปลอดภัย
เม็ดเมล็ด
สี่ร้อย
นี่จะอยู่ตรงไหน
พันธุ์กะ แล้วก็เนื้อมันก็คือปัทุมาแปลกข้าวเกรียบกะ
ที่ที่เขาขายที่โฮงแพ็คนี่นะ มันจะมีหลายอย่างเนาะ
เออทำข้าวเกรียบด้วยเหรอคะ
หมู่นี่เป็น
โอ้เดี๋ยวไปพอเด้อ
ผลิตเมล็ดพันธุ์
ครับผม
แม่เขาไปขาย
คือที่เราได้จากที่เราทำมาทั้งแก๊สทั้งอะไรพวกนี้คือเราไปแปลงใช้ทำเป็นผลิตภัณฑ์ส่งออกในในชุมชนเราได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ทั้งแก๊สเราก็เอามาทำไข่เค็มเหมือนที่พ่อว่า
เออ ครบวงจรเลย
ก็เนี่ย
เมื่อกี้
ค่ะเออ
เอามาทอด
ฟักทองนี่ก็เอาไปทอด
ผลิตเอง
ทอดเลยเนอะ
ขายเอง
รายได้จะไปไหน
วัตถุดิบอยู่ในหมู่บ้านเฮา เจ้า
อ๋อ
บ่ได้ไปซื้อไปหาที่ไหนละ แม้กระทั่งแก๊สเฮาก็ใจของเฮา
เดี๋ยวเราไปดูถั่วกัน เราไปดูถั่วกัน
เอาไปถั่วเลยมีคนละเจ้านะที่กับเจ้า
เออไปดูถั่ว อันนี้เป็นถั่วฟักยาว พันธุ์พระราชทาน
เออ
นี่ อาจารย์จากแม่โจ้เปิ่นผสมพันธุ์ระหว่างถั่วฝักยาวสีเขียวแล้วก็
เอ๊ะยาวยาว ยาวยาว
ถั่วพื้นเมืองสีแดง ถั่วพื้นเมืองนี่จะหน่วยดกจะกอ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ถั่วฝักยาวสีเขียวนี่ ของไอ้ พันธุ์ป่าซางก้างล่มเนี่ยมันขั้วมันจะเหนียว มันบะลนบานี่เวลาเฮาไปโดนไปอย่างมันบะลนง่ายอ่ะ มันเป็นขั้วเหนียวเปิ่นเอามาผสมแล้วมันก็จะเป็นเป็นสีเนี่ย
หายแล้วเนาะ
ระหว่างสีเขียวกับสีแดง แล้วก็ไปขอพระราชทานจื่อ
ได้จื่อ
สมเด็จพระเทพเปิ่นก็พระราชทานจื่อมาว่าถั่วฟักยาวสิรินธรเบอร์หนึ่ง ต่อไปจะมีเบอร์สองเบอร์สามก็บ่ฮู้เนาะเปิ่นฮื้อเบอร์มาตัวน่ะ
นั่นแหละเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเออ
จะอยากจะต้องว่าเบอร์หนึ่งเหรอ
เนี่ย มันจะมีคุณสมบัติขั้วเหนียวเนี่ยแล้วก็หน่วยดก
แล้วมันเดือดนัก
เนี่ยกินดิบๆเอี้ยจะอร่อยหวานกรอบ
ไอ้ ฝักถั่วยาวนะครับ
ถั่วฝักยาว
<laughs> เล่นบกเล่นบก
ก็เห็นผักกันไปแล้วนะคะ ผักสวยเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปทำไข่เค็มกันค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำไข่เค็มกันว่าเขาทำกันยังไง ไปเลยค่ะ นี่ไข่เค็มค่ะ น่ารักไหม เพราะว่า packing โคตรน่ารักอะดูดิ
เอาอ่ะก็นี่คือ
แพ็คแบบน่ารักมากจริงๆมา แล้วอันเนี้ยอันเนี้ยอะไร
นี่ข้าวเกรียบฟักทอง
อ๋อฟักทองที่อยู่ในแปลงแน่นอนเห็นแม่เขาบอกว่าฟักทองในแปลง
ใช่แล้ว
แล้วเราก็เอามาทอดแบบนี้
แกะกินเลยดีไหม
อุ้ยว่าเรื่องเนี่ยของเขา
เดี๋ยวแม่จะด่า
แล้วทำไมเป็นสีม่วงอ๋อเมื่อกี้แม่บอกว่าอะไรนะมันเป็นมัน มันเป็นมันเทศหรือมันสำปะหลังอะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำไข่เค็มกันดีกว่าว่าเขาทำกันยังไงกันแล้วก็น่ารักซะไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันไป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 ทางนู้นเลย ไปดูกันค่ะว่าข้างในเขาเสียงดังอะไรกันเพื่อนๆได้ยินไหมคะ เสียงดังมากเลยนะเดี๋ยวไปดูกันเขาทำอะไรกัน ทำอะไรกันอยู่คะ
ตั้งใครครับ
ไปดูตรงนู้นกันว่าเขาทำอะไรกัน
เป็นขั้นตอนการทำผลิตไข่เค็มไอโอดีน
อ๋อ
อันนี้ขั้นตอนแรก เขาก็จะเอาไข่ที่เปิ่นมาส่งเนี่ยมันสกปรกเนาะเขามาทำความสะอาด
ค่ะ ค่ะ
ได้
แล้วก็ทำยังไงต่อคะ
แล้วก็เขาก็ ระหว่างล่างไข่นี่เขาก็เตรียมดิน แบ่งแบ่งมาเตรียมดิน
เอาเอาหน้าขึ้นมากับลูกเขาก็
พอดีว่าเครื่องซักผ้าเสียนะครับปกติเทใส่เครื่องซักผ้าแล้วปั่นพูดเล่นนะครับ
เตรียมดินเตรียมโปก
อันนี้ทำอะไรกันคะเนี่ยสาว
ดิน ผสมเกลือ ผสมเกลือ แล้วก็คลุกเคล้ากับน้ำให้เข้ากัน เนี่ยเนี่ย
ๆเอาดินมาทำอะไรเหรอคะ
เพื่อล้างง่าย เวลาล้างล้างง่าย
เอาดินมาพอกไข่
เอามาพอกไข่
ดินจอมปลวก
อ๋อ
ได้ไหม
เอาดินมาพอกไข่ แล้วอันนี้ล่ะคะ แม่อำพรคะนี่คืออะไรเหรอคะ
นี่คือแกบดำ
อ๋อแกบดำ
แกบดำที่เขาไอทำจากเผาผลาญขนมจีนอ่ะเราไปขอซื้อเขา
อ๋อ
แล้วมาพอก
เอามาพอกไข่ไว้ค่ะ
ไข่ ค่ะ มาพอกไข่คือเวลาเราเอาไข่มาชุบที่ดินจอมปลวกแล้วก็เอามากิ้งกิ้งตรงนี้
อ๋อเอามากิ้งตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็ทำไงต่อคะ
กิ้งกิ้งให้มันเข้าไอ้แน่น ลูกกลมๆแล้วก็ไปเรียง
อ๋อเลี้ยงใส่กระมังไว้
เลี้ยงเลี้ยงไว้เฉยๆไม่ได้ใส่น้ำไม่ได้ใส่ มันต้องเค็ม
มันเค็มอยู่แล้วครับ
นั่นแหละ
ไม่ได้เขาว่าน้ำไม่ใส่หรอวะไม่ใส่ถ้าใส่น้ำมันก็จะหลุดจะลุ่ยหมดเลยเราจะเรียงไว้อย่างนี้แหละ
โอ
นี่
้ มันเค็มไหมครับ
ค่ะก็วันนี้เราได้รู้มากมายเลยเนาะเกี่ยวกับการใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ยังไงให้พออยู่พอกิน
มีมีความสุขได้มีภูมิคุ้มกัน
มีความสุขนะคะ
มีเงินเก็บด้วยครับ
มีเงินเก็บด้วยแล้วก็ได้รู้วิธีการทำไข่เค็มอย่างเงี้ยแล้วก็ไปดูบ่อแก๊สมาอย่างที่เพื่อนๆได้ดูไปตอนแรกตอนต้นวิดีโอนะคะแล้วก็ปลูกผักกินเองอย่างเงี้ยเนาะชีวิตชีวิตดีขึ้นมากเลยใช่ไหมคะ
ดีขึ้นมากค่ะ
เราก็ได้รับความรู้จากคุณแม่ทั้งสองนะคะ
ใช่ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่ตุมมาพยนะมากนะคะแล้วก็คุณแม่อัมพรลินนารักษ์นะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากที่ให้ความรู้วันนี้นะคะ
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. Uh. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gonna be with me for the last ride.